นะครับที่นี่บ้านเขาพิทักษ์ นะเป็นนี่คือเส้นทางท่องเที่ยว บ้านเขาพิทักษ์ก็มีวัดเขาพัง เขารูปหัวใจแล้วก็ล่องแพ บ้านลุงหวือตลาดเขาพัง สะพานแขวนนะครับนี่คือ ที่นี่นะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นไปข้างหน้าโน้นเนี่ย เป็นสะพานแขวน เป็นสะพานแขวนนะครับและนี่คือสะพานแขวนเขารูปหัวใจนะครับ นี่มีนางแบบอยู่ มองไปข้างหน้าโน้นจะเป็นหน้าผาภูเขา แล้วก็เป็นสะพานแขวนที่มีความยาวมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันเดินไปดูกัน เดี๋ยวไปเดินดูนะเดินดูตามสะพานเนี่ยเป็นสะพานเหล็กสลิงแล้วก็มีความยาวมาก มีความยาวมากมองไปข้างล่างโน้นเนี่ย จะเป็น น้ำเป็นสายน้ำที่ ไหลเป็นภูเขานั่นเองนะครับ
ต้องถ่ายให้ติดหัวใจตรงนี้